ในโลกของพรานมีกฎข้อห้ามมากมาย สิ่งที่พรานใหม่หรือไม่ก็ผู้ที่อยากเป็นพรานจะต้องรู้ คือกฎข้อบังคับที่จะละเมิดเสียไม่ได้ หากพลั้งเผลอมองข้ามทำตามใจอยาก ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามที สิ่งที่จะมาเยือนมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือ ความตาย แม้จะเรียกว่ากฎแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นการยุ่งยากในการปฏิบัติ หากลองทบทวนดูดีๆแล้ว จะเห็นเลยว่ามันมาจากพื้นฐานการใช้ชีวิตอยู่ในป่าแทบทั้งสิ้น ป่าก็คือป่า บ้านก็คือบ้าน ฉะนั้นเมื่อมีการกินอยู่หลับนอนแตกต่างกัน กฎก็ต้องต่างกันด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น การก่อไฟในที่พักค้างอ้างแรม หากไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือมีข้อผิดพลาดจนเกินไปนัก ก่อน5 โมงเย็นต้องติดควันขโมง หรือการจะนำฟืนหรือไม้แห้งขนาดใหญ่กลับเข้ามาเป็นเชื้อไฟในแคมป์ จะอย่างไรก็แล้วแต่ต้องนำมาด้วยการแบก ห้ามลาก และต้องนำด้านโคนเข้าเท่านั้น การทำอาหารก็เช่นกัน พวกต้มพวกแกงพยายามอย่าให้มีกลิ่นฉุน เครื่องเทศรสจัดนอกจากพริกสดพริกแห้ง เป็นไปได้อย่านำไปประกอบอาหารในป่า ถ้วยโถโอชามหม้อไหตะไลโป๊ะ ยามเมื่อเสียสิ้นจากการกินแล้ว จะต้องล้าง ต้องตักน้ำขึ้นมาต่างหาก อย่าล้างลงในคลองในห้วยเป็นอันขาด ขี้เยี่ยวซึ่งเป็นกิจวัตรที่มนุษย์สุดจะฝืนได้ ก่อนกระทำการใดๆลงไป ยกมือไหว้ขอขมาเสียก่อน เสร็จสิ้นก็จัดการปลดทุกข์ตามอัธยาศัย ถ่ายเบาก็เลือกเอาตามสมทุมพุ่มหมาย หนักเมื่อไหร่ให้ขุดหลุมฝังกลบให้เรียบร้อย หลังเสร็จสิ้นก็ยกมือขอขมาเสียอีกทีหนึ่ง ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเท่าไหร่เลย และอีกสารพัดข้อห้ามที่แม้จะเยอะแต่ก็ปฏิบัติได้ไม่ยาก ด้วยจุดประสงค์เพียงข้อเดียวคือ เป็นการให้ความเคารพต่อสถานที่ ป่าเขาลำเนาลึกย่อมมีเจ้าเข้าเจ้าของ แม้จะไม่ได้ถือโฉนดหรือหนังสือกรรมสิทธิ์ออกมาอวดให้เห็น แต่เขาเหล่านั้นเป็นผู้ปกปักรักษาผืนป่าหุบดอย ฉะนั้นเราเข้าไปหากินบ้านเขา ก็ไม่ควรจะไปทำให้เจ้าบ้านขุ่นข้องหมองใจ เหล่านั้นที่เรียกกันว่า เจ้าป่าเจ้าเขา หลายครั้งเมื่อพูดถึงกฎป่าของนายพรานมักจะได้ยินที่บอกกันว่ายามขึ้นต้นไม้ขึ้นห้างแล้ว กลางคืนจะไม่ลงมาจนกว่าจะเช้า จะได้ยินได้เห็นอะไรก็ตามหากไม่อยากตายจะต้องอยู่ยงแบบนั้นจนกว่าแสงตะวันจะส่องให้เห็นเส้นลายมือ เพราะไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ดีที่เรียกเย้ยวเย้ยวอยู่ด้านล่างให้สันนิษฐานก่อนว่านั่นไม่ใช่คน ข่าวสมิงลวงพรานลงจากห้างจากขาคบก็มีให้ฟังออกถมถือไป และอีกข้อหนึ่งที่พรานเจนป่าเขารู้กันรวมทั้งพรานใหม่ที่ฝึกวิชาพรานมาจากครูพรานรุ่นก่อนๆจะต้องรู้ คือห้างเก่าห้างร้างอย่าได้ริอาจขึ้นไปนั่งเชียว หากขี้เกียจขัดทางหรือเวลามันกระชั้นเกินไปก็ให้เลือกเอาคาคบไม้ใหญ่นั่นล่ะปีนไปขึ้นไปหลบนกเขา แต่อย่าได้คิดพาตัวเองขึ้นไปนั่งบนห้างเก่าที่เขาไม่ทันได้รื้อเชียวเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าห้างเก่า พรานทั่วไปลงห้างเมื่อไหร่ถ้าไม่คิดจะกลับมาใช้เขาจะรื้อห้างไม่ทิ้งเอาไว้ ก็เห็นคาอยู่บนต้นไม้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้รื้อ หรืออาจมีเหตุด่วนอันถึงแก่ชีวิตทำให้ไม่ทันรื้อก็เป็นได้ ฉะนั้นห้างเก่าห้างหลังที่ว่าจึงมีอาถรรพ์ที่รุนแรงไม่แพ้โป่งดิบโป่งผีสิงเลยทีเดียว พามหาอะไรของมึงเป็นวักเวนเวนเหอไอ้อ๋องกดปงกดป่าหาเหวอะไรของมึงพามอยู่ได้มึงออกมาจากหนังสือหรือยังไง พานอ่ำฟาดมือลงกับบาลพานอ๋องเพื่อนสนิท หลังจากยืนนิ่งฟังเพื่อนพามอยู่นานสองนานเกี่ยวกับตำนานและกฎข้อห้ามต่างๆซึ่งความจริงตนก็รู้อยู่แล้ว เอ้าก็กูเตือนสติมึงยังไงล่ะไอ้อ่ำเตือนสติให้มึงยั้งคิดก่อนจะปีนขึ้นไปนั่งบนห้างนั่น พร้อมกันนั้นพานอ๋องชี้ปากกระบอกปืนขึ้นไปยังห้างเก่าที่ขัดไว้บนต้นประดู่ จากสภาพไม้เลื้อยรกหรือที่ไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปสำรวจก็รู้ว่า มันเก่าเก็บไม่ต่ำกว่าปี มันเป็นห้างเก่าหูพานเขาห้าม นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้พานอ่องรู้สึกไม่ดีต่อห้างหลังนี้ แต่เพราะพื้นที่โดยรอบไม่ว่าจะมองไปตรงไหนไม่มีต้นไม้ต้นใดเลยจะมีห้างผูกอยู่ มันเป็นไปได้หรือที่โป่งซึ่งมีรอยสัตว์ย่ำไว้เป็นเพลือทั้งใหม่และเก่าจะไม่เคยมีใครคิดมาผูกห้างดักยิงเลย จะว่าเป็นเพราะโป่งแห่งนี้มันอยู่ลึกเข้ามาในป่านั้นก็ไม่น่าใช่ ขนาดทั้งคู่เป็นพรานใหม่ยังตามหามันจนพบ พรานอ่ำหันมาเบ้หน้าถอนใจให้พรานอ่องอีกครั้ง จริงอยู่เองที่ว่ารักจะเป็นพรานต้องสำเนียกเสมอว่าอย่าละเมิดข้อห้าม แต่มันก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามสถานการณ์เฉพาะหน้าลงว่าอยู่กลางป่าเช่นนี้มีห้างดีๆให้นั่งส่องสัตว์ย่อมสะดวกกว่าการนั่งกอดลำต้นบนขาคบเป็นไหนๆฮู้ มึงเนี่ยงมงายไม่เข้าเรื่อง ว่าแล้วผานอ่ำก็ตรงดิ่งไปยังประดู่ใหญ่ทันที เสร็จแล้วหาเหลี่ยมหามุมเหมาะๆสำหรับวางเท้าปีนไปขึ้นไป ด้วยว่าเวลานี้บ่ายคล้อยเต็มแก่ หากมัวแต่ล่องหอหาที่หลับที่นอนหรือไม้ใหญ่ต้นอันอื่นเห็นทีจะไม่ทัน สถานที่แห่งนี้พรานป่าและชาวบ้านเรียกกันว่าโป่งลิงร่วง สาเหตุที่ได้ชื่อนี้ก็ตรงๆตามตัวเลย เคยมีตำนานเล่าขานว่า ครั้งหนึ่งมีนายพรานบุกป่าฝ่าดงมาถึงโป่งแห่งนี้เข้าโดยบังเอิญ แล้วพบว่าสัตว์ป่ามากมายลงกินโป่งให้สามารถเลือกยิงได้ตามสะดวก จังหวะที่เล็งปืนไปยังกวางใหญ่ หากตาเกิดเหลือบไปเห็นเงาไหวๆอยู่บนกิ่งไม้ตอนหนึ่ง เมื่อพิจารณาดูดีๆจึงเห็นว่าเป็นลิงตัวโตขนาดเด็ก5 ขวบ ยักแย่ยักยันทำท่าจะกระโดดจากกิ่งที่มันอยู่ไปอีกกิ่งหนึ่งซึ่งอยู่คนละฟากโป่ง อาจด้วยความมั่นใจในพลังขาของตัวเองเกินไปนักถึงกับระยะพลาด ลิงตัวที่ว่ากระโดดผึ่งกางแขนกางขาเหินเวหาท้าลมจนจะถึงอีกกิ่งหนึ่งอยู่รอมล่อ แรงส่งดันหมดร่วงแอกท้องกระแทกพื้นโป่งดังพรากนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเอง พรานที่เห็นเช่นนั้นก็หลุดหัวเราะพื้นออกมาเสียงดังจนป่าแตกสัตว์ป่ากวางเกงที่หมายใจว่าจะยิงต่างก็กระโจนหนีตื่นเตลิดหายไป ทิ้งไว้แต่ลิงเจ้ากรรมที่ตายคาที่เป็นสินน้ำใจให้เอากลับบ้านเท่านั้น พอกลับมาถึงหมู่บ้าน พรานคนนั้นจึงนำเรื่องที่พบโป่งลึกลับเข้าซ้ำยังชักชวนให้เพื่อนพรานคนอื่นๆกลับไปอีกในวันหลัง พอถูกถามว่าโป่งที่ว่านั้นชื่ออะไรได้อยู่ที่ไหนนายพรานคนนั้นซึ่งไม่รู้อะไรมากไปกว่าสถานที่ตั้ง นึกถึงลิงตัวนั้นได้จึงบอกว่าโป่งแห่งนั้นชื่อโป่งลิงร่วง พร้อมทั้งระเบิดเสียงหัวเราะออกมาจนเพื่อนพรานต่างงุนงงสงสัย แต่ก็มีทั้งคนที่หามันพบและหาไม่เจอ ด้วยว่าเส้นทางที่นำมายังโป่งนี้แต่ก่อนนั้นค่อนข้างสลับซับซ้อนป่ารกรื้อเหมือนกันไปหมด คนที่หามันพบจึงมีเพียงน้อยนิดเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่พรานทั่วไปรับรู้ รวมถึงสองพรานหนุ่มที่กำลังยักแย่ยักยันปีนป่ายตะแบกใหญ่อยู่ในขณะนี้ด้วยเช่นกัน แต่ก่อนโป่งนี้อาจเป็นป่าลึกลับหายากก็จริงแต่ปัจจุบันทางด่านให้พรานเดินมันเกี้ยงจนสะดวก ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า อีกตำนานหนึ่งของโป่งลิงร่วงนี้คือความน่าสะพรึง ผีขโมดพายตะเคียน สมิง สาง กองกอย และอีกสารพัดผีสางนางพรายในป่าเท่าที่จะนึกออกได้นั่นคือสิ่งที่สิงสถิตอยู่ณโป่งแห่งนี้ เพียงแต่ความสะพรึงที่ว่าไม่ค่อยถูกเล่าขานสักเท่าใดนัก นายพรานหรือชาวบ้านหาของป่าที่เกิดหลงเข้ามาที่นี่แล้วถูกต้อนรับโดยเหล่าภูตผี หากมีชีวิตรอดออกไปไม่จับไข้ก็เป็นใบ้บ้าเสียสติ นั่นเองเรื่องต่างๆที่ออกจากปากคนเหล่านั้นจึงไม่ค่อยมีใครเชื่อถือนัก มีบ้างที่เชื่อแต่ก็น้อย พรานอ่ำและพรานอ่องคือหนึ่งในนั้น ความจริงต้องบอกว่าพรานอ่ำคนเดียวไม่เชื่อถึงจะถูก แม้พรานอ่องเพื่อนสนิทที่ออกติดรอยยิงสัตว์ตามที่ต่างๆมาด้วยกันจะพยายามรั้งพยายามบอกว่าให้ไปที่อื่นจะดีกว่าแต่พรานอ่ำก็ไม่ฟัง ที่สุดจึงพากันดั้นด้นมาจนถึงโป่งแห่งนี้จนได้ เกือบ10 นาทีหลังจากปีนไปพักใหญ่ที่สุดสองพรานหนุ่มผู้เจนภัยก็พากันขึ้นไปนั่งหอบอยู่บนห้าง หญ้าเถาที่เลื้อยเครือปกคลุมจนทั่วและเศษใบไม้แห้ง ถูกปัดกวาดให้พอไม่รกหูรกตา อีกในหนึ่งก็เพื่อป้องกันแมลงหรือสัตว์มีพิษที่จะซุกซ่อนตัวอยู่ในกองใบไม้ และอาจฉกกัดฉีกพิษแทรกผ่านตามเส้นเลือดก่อให้เกิดอันตราย เฮ้ยเหนื่อยชิบหายเว้ยปีนขึ้นมาขัดห้างซะสูงลิบลิ่วแบบนี้ว่ะ หมีหมาเสือสั่งที่ไหนมันจะกระโจนขึ้นมาถึง เขาก็คงมีเหตุผลละนา พานออกว่า ทั้งที่เรื่องทำไมถึงขัดห้างสูงซะขนาดนี้แล้วทำไมถึงจากไปโดยไม่รื้อห้าง แล้วก็ ประโยคหลังพานอ่องยกหางเสียงให้สูงและสั่นพลาจนเพื่อนหันมามองด้วยความสงสัย แล้วอะไรของมึง นน พานอ่องชี้มือขึ้นไปเหนือหัวของพานอ่ำ คนเป็นพานจะกลับบ้านโดยไม่เอาถุงข้าวของกลับไปด้วยมีด้วยหรือ ต่อให้เป็นแค่ชาวบ้านมันก็เป็นความรับผิดชอบต่อสิ่งของของตัวเองไม่ทิ้งเอาไว้แบบนี้แน่ ขาดคำพานอ่ำลุกขึ้นไปปลดย่ามนั้นลงมา ขนข้าวของข้างในดูเพื่อให้หายสงสัยพรานอ่องผู้เป็นผู้ค้นพบถุงย่ามนั้นหมายใจจะเอ่ยปากห้ามแต่ไม่ทันการ ด้านในย่ามเก่าใบนั้นบรรจุไปด้วยยาเส้น ห่อข้าวเก่าๆเน่าแล้วเน่าอีก กระสุนปืนลูกซองจำนวนหนึ่งทั้งปลอกเก่าและนัดใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ยิง นั่นเองสองพรานจึงพากันเลิกคิ้วสูง จากที่เห็นนี่เป็นถุงสัมภาระของพรานอย่างแน่นอน แต่พรานประเภทไหนกันที่ไปแต่ตัวกับปืนเปล่าทิ้งลูกกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงออกไปเกือบ10 นัดแบบนี้ และอีกความสงสัยคือพรานเจ้าของยามออกจากบ้านมาอยู่ในป่านานแค่ไหนถึงพกเอาลูกกระสุนที่พอนับรวมปลอกเปล่ามีเกือบ30 นัด ขนาดตัวทั้งคู่ที่ออกป่ามาแล้ว2 วันเต็มๆรวมวันนี้ยังพกมาแค่คนละ10 นัดเท่านั้น มึงว่ามันแปลกๆไหมไอ้อ๋อง ทำไมอีตาพรานเจ้าของยามนี่ทิ้งของพวกนี้ไปหน้าตาเฉย สีหน้าและสายตาของพรานอ่องไม่ได้ยินเพื่อนครางออกมาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าหากเป็นไปได้คงยกเท้าถีบโครมให้ล่วงห้างไปแล้วเพราะตั้งแต่แรกเขาทั้งรั้งทั้งเตือนว่าอย่าได้ขึ้นมาแต่พรานอ่ำไม่เชื่อท่าเดียว แล้วทีนี้ทำเป็นบอกว่ามันแปลกๆแปลกแล้วยังไงแก้ไขอะไรได้เล่าตะวันจนจะลับเหลี่ยมเขาเต็มทีจะหาที่หลับที่นอนที่ซุ่มส่องสัตว์ใหม่ในเวลานี้ก็ไม่ทันเสียแล้ว สิ่งที่ทำได้คือต้องอยู่ที่นี่รับมือกับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นจนกว่าจะเห็นแสงตะวันของพรุ่งนี้ ทั้งคู่นั่งเหม่อมองบรรยากาศที่เงียบสงบของผืนป่าลึกด้วยอาการเพลิดเพลิน ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบที่กลิ่นหอมเอียนของดอกไม้ป่าชนิดใดชนิดหนึ่งลอยมาปะทะจมูก มารู้ตัวอีกทีคือ ทั้งคู่เกิดหลงไหลกลิ่นหอมนั้นเข้าเสียแล้ว แล้วพยายามมองหาว่ามันมาจากดอกไม้ชนิดใดกันหนอ อันสองพรานหนุ่มต้องสะดุ้งโหยงเมื่อจะจู่ผืนป่ายามไก่คำกลับมีเสียงโห่ร้องตะโกนของใครคนหนึ่ง เสียงนั้นทรงพลังอำนาจ มันหนักหน่วงจนสองพรานหนุ่มแทบทนไม่ไหว สัตว์ป่ามากมายที่กำลังกลับเข้ารังนอนและออกหากินแตกตื่นนกกาแตกฮือบินกันว่อน ปืนของทั้งคู่ที่วางพาดกับราวบังภัยถูกถือกระชับแน่นอย่างรวดเร็ว ต่อมาเป็นเสียงย่ำเท้าของคนนับสิบวิ่งลุยป่าเข้าหากันจากพงทึบทั้งสองฝั่งซ้ายขวา และอีกพริบตาต่อมา พื้นโป่งด้านล่างก็คาข้ามไปด้วยผู้คนมากมาย ทั้งสองฝ่ายแต่งกายด้วยชุดโบราณ อาวุธยุทโธปกรณ์หรือก็เป็นหอกดาบพุ่งเข้าห้ามหันกันอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วก็พากันล้มตายดั่งใบไม้ร่วงจริงๆ คนหนึ่งถูกดาบคมขาววาววับบั่นศีรษะเลือดสาดกระจายหลังจากที่ตัวเองฟันอีกฝ่าย อีกฝ่ายถูกปลายแหลมของใบหอกเสียบเข้าเบ้าตาทะลุกะโหลกและดันไปปักคาห้อยต่องแต่งอยู่กับต้นไม้ด้านหลัง บ้างถูกฟันแขนขาดขาขาดบ้างถูกบาดหน้าท้องจนไส้ไหลแต่จะอย่างไรโดยรวมคือภาพที่เห็นนั้นช่างสยดสยอง กลิ่นคาวเลือดขาขุงถุงตลบจนแทบอาเจียน เพียงไม่นานสงครามระหว่างกลุ่มคนลึกลับทั้งสองฝ่ายก็ถึงการยุติ ทั่วทั้งโป่งเต็มไปด้วยหยาดเลือดไหลนองและกองซากศพ พรานหนุ่มทั้งสองได้แต่นั่งเหงื่อแตกอ้าปากค้างไม่คิดว่าตนเองจะได้มาพานพบสงครามย่อมๆกลางป่าลึกเช่นนี้ กำลังที่พานอ่ำจะเอ่ยปากบางอย่าง บางสิ่งด้านล่างก็ปรากฏแก่สายตาอีกครั้งมันอุดปากของเขาเสียสนิท เมื่อซากศพที่เห็นเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนกายอีกครั้ง ทั้งที่บางร่างไม่มีแขนขาบางร่างไม่มีแม้แต่ศีรษะ ทั้งหมดชัดเจนแล้วว่าหาชีวิตไม่แต่กลับสามารถขยับได้ราวกับยังมีลมหายใจอยู่ เพียงไม่เท่านั้นทุกๆร่างที่เห็นว่าเลือดอาบอวัยวะหลุดหายกำลังทั้งแหงนหน้าทั้งหันกายมาทางต้นประดู่ที่ทั้งคู่นั่งอยู่บนห้างเก่าซ้ำยังค่อยๆขยับเข้ามาหาสุดกำลังตามแต่สภาพร่างกายจะเอื้ออำนวยเสียงครวญครางอืออาถูกเปล่งออกมาจากศีรษะทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นที่ยังคาติดกับตัวหรือมีเพียงแค่หัวกลิ้งอยู่กับพื้น อะ ไอ้ออง พรานอ่ำละล่ำละลักร้องหาเพื่อนตาเหลือกลาน แต่พรานอ่องกลับเงียบกริบไม่โต้แย้งไม่ตอบรับใดๆพอหันไปมองจึงได้เข้าใจทุกอย่าง เวลานี้ความน่าสะพรึงที่เห็นบีบคั้นจนพรานอ่องแน่นิ่งหมดสติไปเสียแล้ว การที่พรานอ่ำหันไปหาเพื่อนถือเป็นการช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เพราะจังหวะนั้นพรานอ่องซึ่งไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นกำลังเอนตัวไปด้านข้างซึ่งเป็นที่ว่างเวิ้งว้าง หากพรานอ่ำคว้าตัวเขาเอาไว้ไม่ทันอวสานจากการล่วงหัวปักลงพื้นคงเป็นจุดจบที่น่าเศร้าเป็นแน่ หลังจากรั้งพรานอ่องให้ล้มลงมาอีกฝั่งแล้ว พรานอ่ำที่แม้จะหวาดกลัวแต่ก็ยังครองสติไว้ได้จัดการยกปืนขึ้นยันบ่าเล็งไปยังกลุ่มซากผีด้านล่างที่ใกล้เข้ามาถึงโคนต้นประดู่แล้วในยามนี้ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ขาดคำอธิษฐานเสียงปืนที่แผดลั่นร่างผีทั้งหลายผันมลายหายไปดังควันหมอกป่าทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบสงบพร้อมๆกับแสงสุดท้ายที่หายไปหลังเหลี่ยมเขาความมืดโรยตัวมาเยือนแล้วในเวลานี้ นานนับ10 นาทีที่พรานอ่องหลับไปมาสะดุ้งตื่นอีกครั้งก็พบว่ารอบกายมืดมิดเสียแล้ว ซ้ำยังรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกจากอากาศที่เย็นจัดจนหมอกลงอีกด้วย การขยับกายของเขาทำให้พรานอ่ำที่นั่งกอดอกอยู่ข้างรู้ตัว ตื่นแล้วเหรอ ผีล่ะผีพวกนั้นไปไหนแล้ว กว่าที่พรานอ่ำจะปลอบประโลมให้เพื่อนสงบสติอารมณ์ลงได้ก็ใช้เวลาพักใหญ่ เขาอธิบายให้พรานอ่องฟังว่าที่พวกตนเห็นทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา หลังจากที่เขายิงปืนใส่กลุ่มซากผีเหล่านั้นพวกมันก็หายไป มันอาจเกิดจากความเครียดเหนื่อยล้าหรือไม่ก็เกิดจากกลิ่นหอมเอียนนั้นก็ได้ มันอาจเป็นเกสรของดอกไม้ป่าที่มีฤทธิ์หลอนประสาททำให้พากันเห็นภาพหลอนของสงครามที่ไม่มีอยู่จริงก็เป็นได้ แต่กูมองต่างออกไปนะ กูว่ามันต้องเป็นอาถรรพ์ป่าแน่ๆ แบบเดียวกับเจ้าของย่ามนั้นโดนแล้วทิ้งห้างไป ซึ่งไม่รู้ว่ารอดตายหรือเปล่าด้วย มึงนี่ก็เหลวไหลไม่เลิกนะไอ้อ๋อง กูยอมรับว่าตอนเห็นน่ะกูกลัว แต่พอมาคิดดีๆดูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยนอกจากคนบ้า แล้วกูยังไม่เคยได้ยินใครบอกว่าโป่งลิงร่วงนี้มีผีเลยสักครั้ง แต่คนบ้าที่มึงบอกนะคือพวกพรานที่เขาเคยเข้ามายิงสัตว์ที่นี่นะโว้ย แล้วทุกคนต่างก็เจอดีจนเป็นบ้าเป็นบอไปหมด ทั้งคู่เริ่มถกเถียงกันอีกครั้งโดยไม่ทันสังเกตว่าบัดนี้ใต้ห้างมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองขึ้นมาอย่างอาฆาตมาดหลายมารู้ตัวตอนที่ต้นประดู่มันสั่นสะเทือนได้น้อย ด้วยสัญชาตญาณต่างคนก็ต่างล้วงเอาไฟฉายของตัวเองออกมาเปิดแล้วส่องไปด้านล่างภาพที่เห็นคือ ชายคนหนึ่งกำลังปีนขึ้นมาซึ่งขณะนั้นเกาะอยู่กลางลำต้นแล้ว หยุดนะโว้ยอย่าปีนขึ้นมาไม่งั้นกูยิงจริงๆนะ พรานอ่ำตวาดลั่นพร้อมตวาดปืนเล็งใส่ด้านพรานอ่องเองก็กระทำในแบบเดียวกัน เอา ไอ้ห่านี่ แอบขึ้นมานั่งบนห้างคนอื่นเขาแล้วเสือกจะยิงเจ้าของห้างอีกเรือ พวกมึงนี่มันเลวจริงๆนั่นเองสองพรานจึงชะงัก และต่างเบี่ยงปากกระบอกปืนซึ่งขึ้นนกไว้แล้วออกไปอีกทาง พร้อมกันนั้นก็ร้องถามกลับไป ละ ลุงเป็นใครคนหรือผี ชายที่ปีนป่ายอยู่ด้านล่างยังไม่ตอบในทันที กระทั่งมือหยาบกระด้างข้างหนึ่งคว้าหมับอย่างขอบข้างสุดของลูกห้างพร้อมๆกับที่สองพรานหนุ่มถอยกวด ต่อมาเจ้าของมือโผล่หน้าขึ้นมาเพียงครึ่งซีตอบด้วยน้ำเสียงดุดันเยือกเย็น กูก็เป็นเจ้าของห้างห้างนี้ยังไงล่ะ จากที่เห็นชายผู้อ้างตัวว่ามีกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมเกี่ยวกับห้างนี้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น จะผิดแผกไปก็เพียงผิวหนังที่ซีดกว่า นอกจากนั้นไม่มีอะไรเลยที่บ่งชี้ว่าเป็นผีสาง พอขึ้นมานั่งได้ชายคนนั้นก็เหลือบมองสองพรานนิดหนึ่งด้วยหางตา เสร็จแล้วเอี้ยวตัวเบี่ยงกระชากกระจงหนูทิ้งพักลงตรงหน้า เลือดของมันยังไม่ทันแห้งแสดงว่าเพิ่งถูกทำให้ถึงแก่ความตายได้ไม่นานเท่าใดนัก นี่พวกมึงมาจากหมู่บ้านไหนแล้วนึกยังไงถึงบ้าเบียนบุกมาถึงโป่งนี่ ไม่เคยได้ยินหรอกหรือว่าโป่งแห่งนี้มันแรงนัก พานอ่องตบชาดหันไปตวาดใส่พานอ่ำเพื่อนรัก นั่นเพราะไรกูว่าแล้ว เห็นไหมอ่ำลุงแกยังบอกเลยว่าโป่งนี้มันแรงไม่เชื่อกู ชายผู้อ้างตัวเป็นเจ้าของห้าง มองทั้งสองแล้วแค่หัวเราะในลำคอบ่นพึมพำอะไรสักอย่างฟังไม่ได้สับก่อนที่อยู่ดีๆจะเปิดปากเล่าเรื่องราวความแรงของโป่งนี้ให้ฟังโดยไม่ถามว่าทั้งคู่ต้องการไหม โป่งนี่กินผ่านไปหลายคนแล้ว แทบทุกคนเป็นพวกถือดีในตัวเอง คิดว่ากูเก่งกล้าวิชาพรานมีคาถาอาคมติดตัว สุดท้ายก็พากันมาตายเสียที่นี่ ห้างไม่ได้รื้อปล่อยไว้อย่างนั้น ส่วนตัวเจ้าของห้างก็นอนทอดร่างเป็นเหยื่อสัตว์กินเนื้อกินซากไปเสีย พร้อมกันนั้นชายเจ้าของห้างส่องไฟไปยังต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ แสงไฟที่สว่างจ้าทะลุไอหมอกไปจับยังห้างเก่าๆ ผ่านออกถลึงตาด้วยความสงสัยปนขนลุก มันจะเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร ในเมื่อก่อนจะปีนขึ้นมาเขามองสำรวจดูแล้วไม่พบห้างเหล่านั้นเลย ต่างว่าเป็นเพราะวิถีสายตาถูกบดบังโดยใบไม้หนาของต้นนั้นๆก็ยากจะเชื่อ เพราะแทบทุกต้นไม่มีกิ่งคอนใดๆที่เป็นจุดอับสายตา กิ่งแรกคือ กิ่งที่ใช้ผูกห้าง ฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงเขาก็ต้องมองเห็นมันแต่ตอนเย็นนั้นกลับไม่มี ตัวกูเองก็เช่นกัน โดยว่าเป็นพรานแบกปืนเข้าป่ามานานได้ยินชื่อเสียงของโป่งนี้มาจากพรานรุ่นก่อนที่สามารถรอดตายได้บอกเราว่าอย่าเฉียดไกล ป่าและโป่งแถบนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดก็จริง แต่อย่างอื่นที่ไร้ตัวตนและทรงอำนาจก็มีอยู่มากเช่นกัน อาถรรพ์ป่าอาถรรพ์ผีของโป่งนี่ร้ายกาจพอจะฆ่าชีวิตพรานไร้หัวคิดได้สบาย ชายคนนั้นเล่าต่ออีกว่า เมื่อใดก็ตามที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวความน่ากลัวของโป่งลิงลวงเขาจะเถียงคอเป็นเอ็นและลั่นวาจาอยู่เสมอว่าจะต้องมายิงสัตว์ที่นี่เพียงลำพังให้จงได้ แล้วเขาจะเอาเก้งกวางควายป่าไปกองตรงหน้าพรานรุ่นก่อนๆที่เอาแต่กลัวจนหัวหดให้ดู และแล้ววันแห่งความปราชัยก็มาถึง หลังจากเตรียมตัวมาร่วมอาทิตย์เขาก็ได้เดินทางเข้าป่าเพียงลำพัง ลัดเลาะไปตามแก่งห้วยตัดเข้าป่าลึกทะลุออกป่าโป่งตามคำบอกเล่าของพรานรุ่นก่อน ที่สุด หลังจากใช้เวลา3 คืน 3 วันเต็มๆเขาก็มาถึงโป่งแห่งนี้ในยามสาย ร่องรอยที่สัตว์น้อยใหญ่ทิ้งไว้สร้างความกังวลเพียงอย่างเดียวให้แก่เขา คือหากยิงได้แล้วจะทำประการใดที่จะขนถ่าย ทั้งเนื้อหนังหรือเขาของพวกมันออกไปได้จนหมด ทั้งจากระยะทางและความยากลำบากการต้องแบกเอาสารพัดอวัยวะของสัตว์กลับไปด้วยมันคงมีแต่ความยากลำบากเป็นแน่แท้ ช่างเถอะ คิดไปก็เท่านั้นยิงได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันเขาบอกกับตัวเอง ก่อนจะมองหาต้นไม้เหมาะๆสำหรับผูกห้างแล้วก็หมายตาเอาต้นประดู่ต้นนี้ จัดการตัดไม้ไผ่ซึ่งขึ้นเป็นกอเรียงรายหนาเถือบอยู่ห่างออกไปไม่เท่าไหร่ ผูกหัวท้ายสาวเชือกและทำการขัดห้างด้วยความชำนาญ เพียงครึ่งวันทุกอย่างก็เสร็จสิ้น ข้าวเที่ยงของวันนั้นซึ่งเป็นเนื้อไก่ป่าที่ยิงได้เมื่อวันก่อนถูกจัดการบนห้างนั่นเอง เขาอยู่บนนั้นตั้งแต่ผูกห้างเสร็จไม่ลงไปข้างล่างอีกเลยด้วยว่าบรรยากาศมันบอกว่าสัตว์ป่าหลายตัวซุ่มอยู่แถวนี้ การที่เขานั่งอยู่เงียบๆข้างบนย่อมเพิ่มโอกาสที่จะได้สังหาร ดีไม่ดีไม่ทันคำเขาอาจจะยิงได้กวางไม่ก็กระทิงสักตัวก็เป็นได้ นั่งสูบยาเส้นรอจนกระทั่งเย็นจำเกิดสัมผัสกับกลิ่นหอมเอียนๆ ป่าทั้งป่าที่เงียบสงบกลับมีเสียงอึกทึกของสงคราม เสียงใบดาบหอกกระทบกัน เสียงเนื้อหนังถูกหั่นแยกออกเป็นชิ้นๆ เสียงโห่ร้องเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวด แล้วเขาก็ได้เห็นกับตาว่าด้านล่างมีซากศพน่ากลัวน่าสยดสยองยืนกันสลอน แน่ล่ะเขารู้ว่านั่นไม่ใช่ความจริง มันเป็นภาพลวงตาจากอิทธิฤทธิ์ของอะไรบางอย่าง จึงหลับตาตั้งจิตว่าพระคาถาขับไล่มันได้ผล ภาพผีร้ายทั้งหลายแหล่อันตรธานหายไปเหมือนไม่เคยมีมาก่อน แต่ยังไม่ทันได้ดีใจโล่งใจเสียงพูดคุยกระซิบกระซาบกันของคนจำนวนมากก็แว่วมาเข้าหู คราวแรกยังจับใจความไม่ได้แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆก็ถึงกับขนลุก มาใหม่อีกรายแล้วหรือ ไอ้พวกเด็กสมัยนี้นี่ไม่คิดขยาดหวาดกลัวกันเลยหรือไง รู้ทั้งรู้ว่าที่นี่ไม่ธรรมดา ยังสรรหาจะมาอีก คงเป็นชะตากรรมของพวกมันนั่นละไม่เห็นมีอะไรแปลก มันก็เหมือนกันกับพวกเรานั่นละ แค่พวกหลงตัวเอง พากันมาตายกลายเป็นผีเฝ้าปงที่นี่ร่วมกับพวกเรา และเมื่อมองไปยังต้นไม้ที่รายล้อมเขาก็ต้องตกใจจนขวัญเสีย แทบทุกต้นมีห้างเก่าแต่ร่างกายเน่าอืดบาง บางตนเป็นเพียงเงากำลังมองมายังเขามันเด่นชัดเลยว่าพวกนั้นเป็นผีไม่ใช่คนเขาเรียกพนมมือไร่คาถาทันที เปล่าประโยชน์ ที่นี่ไม่ว่าจะคาถาบทไหนก็ช่วยไม่ได้ เขาสะดุ้งว่าเมื่อรู้สึกว่าเสียงนั้นมันช่างดังอยู่ใกล้เหลือเกิน แล้วก็เป็นจริงดังนั้นเพราะตรงหน้าเขามีร่างของผีตนหนึ่งนั่งยองๆมองหน้าชนิดห่างกันไม่ถึงคืบ กลิ่นเหม็นเน่าอัดเข้าเต็มจมูก เขาสติแตกเผลอกระโดดลงจากห้างด้วยความสูงที่ผูกเอาไว้การใช้งวงเหนี่ยวจากช้าง ทำให้เขาร่วงลงมาคอหักทันที มันเจ็บน่าดูเลยทีเดียวล่ะช่วงเวลาเสี้ยววินาทีก่อนจะตายนั้น พร้อมกันนั้นศีรษะของชายผู้เล่าก็พับห้อยต่องแต่งพร้อมๆกับเสียงกระดูกลั่น กูต้องนอนอืดนอนเน่าเป็นอาหารให้สัตว์กินซาก พอพวกมันแท้กินเนื้อจนเหลือแต่กระดูกมันยังเสือกคาบเอากระดูกของกูกระจัดกระจายหายไปจนหมด ร่างของเขาเริ่มบวมอืดน้ำเลือดน้ำหนองทะลักไหลออกมา เนื้อหนังเริ่มหลุดร่อนจนเหลือแต่กระดูกขาวโพลน ที่สุดก็พังคลืนตกลงไปใต้ห้างเหลือเพียงกะโหลกศีรษะกลิ้งโคโร่อยู่ตรงหน้าทั้งคู่ซ้ำยังพูดได้อีกต่างหาก แต่วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่กูตายที่รู้สึกดีใจ ดีใจที่ได้เพื่อนใหม่อย่างพวกมึงมาอยู่ด้วย ฮ่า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  พานอ่ำและพานอ๋องพูดอะไรไม่ออกความกลัวมันแล่นป้าถึงเพดานเสียแล้ว เสียงหัวเราะของผีเจ้าของห้างก้องไปกับราวพยายามราตรี ปะปนไปกับเสียงร้องไห้ของสองพรานหนุ่มที่ไม่อาจหนี เพราะความบ้าบิ่นแท้ๆที่นำพาทั้งคู่มาตายถึงที่นี่ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ อาถรรพ์ห้างเก่า ขอบพระคุณครับ